นอนน้อย แก่เร็ว ตายไว โดยไม่รู้ตัว ฟังดูเหมือนแค่คำขู่ แต่ในโลกความจริง มันคือคำเตือนจากร่างกายที่ไม่มีเสียง แต่ทรงพลังที่สุด เพราะการนอนไม่ใช่แค่การพัก แต่มันคือกระบวนการซ่อมชีวิตที่เราต้องการทุกคืน แล้วคุณล่ะ ยังยอมแลกสุขภาพกับงาน กับโทรศัพท์ กับโลกที่ไม่หลับไม่นอน หรือจะเริ่มดูแลตัวเองก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณรู้ไหมครับว่า การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่มันคือช่วงเวลาที่สมองซ่อมตัวเอง คือช่วงที่ร่างกายรีเซ็ตระบบทั้งหมด เพราะในขณะที่คุณนอนหลับ สมองจะค่อยๆล้างสารพิษที่สะสม เคลียร์ความคิดที่คั่งค้าง และสร้างความทรงจำใหม่ให้ชัดเจนขึ้น แต่ถ้าคุณอดนอน แม้เพียงแค่คืนเดียว สมองของคุณจะทำงานเหมือนคนเมา ความคิดช้าลง สมาธิสั้น อารมณ์เหวี่ยงง่าย และตัดสินใจผิดพลาดได้ง่ายมาก ไม่ใช่แค่สมองเท่านั้นที่พัง ร่างกายทั้งระบบจะเริ่มรวน ฮอร์โมนความเครียดจะพุ่งสูงขึ้น ความดันโลหิตเพิ่มขึ้น หัวใจจะเต้นแรงผิดปกติ และที่สำคัญที่สุด ระบบภูมิคุ้มกันจะทำงานช้าลงอย่างน่ากลัว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแค่คุณอดนอน ร่างกายคุณจะสู้เชื้อโรคได้แย่ลง แม้แต่ไข้หวัดธรรมดาก็อาจลุกลามใหญ่โตได้ ระบบต้านมะเร็งก็จะอ่อนแรงลง ผิวพรรณแห้งเหี่ยวเร็ว และคุณจะแก่เร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัว คุณอาจจะเคยบอกตัวเองว่า แค่คืนนี้เอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยนอน แต่ร่างกายไม่เข้าใจคำว่าเดี๋ยว มันแค่รู้ว่า คุณกำลังฝืนธรรมชาติ และทุกครั้งที่คุณฝืน คุณกำลังเผาผลาญเวลาในชีวิต ทิ้งไปทีละนิด อย่าลืมนะครับ นอนน้อยไม่ใช่คนเก่ง แต่มันคือการทำร้ายตัวเองแบบไม่รู้ตัว พักเถอะครับ โลกอาจยังไม่หยุดหมุน แต่ร่างกายคุณต้องการหยุดพักบ้าง แก่เร็ว เพราะนอนน้อย คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนอายุยังไม่ถึง 40 แต่หน้าตาโทรมเหมือนคนวัยเกษียณ คำตอบง่ายกว่าที่คิดครับ เพราะเขานอนน้อย การนอนหลับไม่พอทำให้เซลล์ในร่างกายแก่เร็วอย่างเงียบๆ เมื่อคุณไม่นอนหรือหลับไม่ลึก ร่างกายจะขาดฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่หลั่งตอนหลับลึก มันคือฮอร์โมนแห่งการซ่อมแซม คือกุญแจสำคัญที่ช่วยชะลอวัยจากภายใน แต่ถ้าไม่มีมัน ร่างกายจะเริ่มสั่นคลอน ผิวเริ่มเหี่ยว สมองมึนเบลอ ความจำเริ่มแย่ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย น้ำหนักขึ้นง่าย แม้กินเท่าเดิม และที่สำคัญ ร่างกายจะเสื่อมสภาพ ราวกับคนแก่กว่าอายุจริง 10 ปี ใช่ครับ แค่นอนน้อย ผลกระทบก็รุนแรงขนาดนั้น บางคนบำรุงหน้าวันละหลายขั้นตอน กินวิตามินเป็น 10 เม็ด แต่กลับละเลยสิ่งที่สำคัญที่สุด การนอนหลับให้เพียงพอ อย่าลืมนะครับ การนอนคือเวลาที่ร่างกายกำลังฟื้นตัว ไม่ใช่เวลาที่เสียเปล่า แต่มันคือเวลาที่เราชะลอความแก่ได้จริง ถ้าอยากดูดีจากข้างใน ไม่ใช่แค่ครีมแพง ไม่ใช่แค่อาหารเสริม แต่เริ่มจากคืนนี้ คุณนอนให้พอหรือยัง ตายไวโดยไม่รู้ตัว รู้ไหมครับ ว่างานวิจัยหลายสำนักชี้ตรงกันว่า คนที่นอนน้อยเรื้อรัง อายุสั้นลง 5-10 ปี ไม่ใช่แค่อ่อนล้าหรือง่วงตอนเช้า แต่มันคือการเปิดประตูให้โรคร้ายเข้ามาทีละโรค เบาหวาน ความดัน หัวใจ ไขมันสะสม นอนดึก เพราะอะไรจริงๆกันแน่ หลายคนคิดว่าแค่นอนไม่ดึกมากไม่เป็นไร แต่ถ้าถามลึกลงไปว่า เราถึงนอนดึก เพราะอะไรคำตอบกลับไม่ธรรมดาเลยครับ บางคนติดโซเชียล เลื่อนมือถือไปเรื่อยๆ เหมือนไม่มีที่สิ้นสุด จากแค่จะเช็คข้อความ กลายเป็นตีหนึ่งโดยไม่รู้ตัว บางคนทำงานเกินเวลา เพราะชีวิตถูกกลืนไปกับหน้าจอและ deadline จนไม่มีแม้แต่เวลาจะพักใจ หรือดูแลตัวเอง บางคนคิดมาก วนซ้ำ เครียดโดยไม่รู้ตัว แม้ร่างกายจะล้า แต่จิตใจก็ยังไม่ยอมหลับ เพราะมีบางเรื่องที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย และพอรวมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ร่างกายก็เริ่มอ่อนล้าเรื้อรัง จิตใจก็เริ่มพร่องโดยไม่รู้ตัว นอนดึกไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่มันสะท้อนบางอย่าง เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่เรากำลังปล่อยให้หลุดมือไปทีละน้อย คำถามคือ คุณกำลังใช้ชีวิต หรือกำลังผลาญชีวิตด้วยมือของตัวเอง และที่น่ากลัวที่สุด คือภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน แค่ง่วง อาจเกิดอุบัติเหตุถึงชีวิต หรือแม้แต่ในวันที่ยังมีชีวิตอยู่ สมองที่ไม่เคยได้พัก ก็กำลังพาคุณเข้าใกล้โรคอัลไซเมอร์ทีละก้าว นอนน้อยไม่ใช่แค่เสียสุขภาพ แต่มันคือการค่อยๆตาย โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัวเลยก็ซ้ำนอนน้อยไม่ใช่กรรม แต่แก้ได้ถ้าคุณตั้งใจจริง การนอนพอไม่ใช่เรื่องของเวลา แต่มันคือวินัยและการออกแบบชีวิตใหม่ ถ้าคุณอยากหลุดจากวังวนของการนอนน้อยเรื้อรัง ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆพวกนี้ สร้างเวลาเข้านอนให้เป็นกิจวัตร ให้ร่างกายจดจำว่าถึงเวลาแล้ว แม้ในคืนที่ไม่มีงานด่วน ปิดช่องทางการติดตามทางโซเชียล อย่างน้อย1 ชั่วโมงก่อนนอน แสงสีฟ้าจากมือถือและคอนเทนต์ที่ไม่รู้จบทำให้สมองเข้าใจผิดว่ายังไม่ถึงเวลาหลับ ใช้แสงธรรมชาติช่วยตั้งนาฬิกาชีวิต ตื่นเช้า เปิดม่าน ให้แสงแดดส่องหน้า ร่างกายจะเริ่มเรียนรู้จังหวะใหม่ที่มีสมดุลและมีพลัง ฟังเสียงธรรมชาติแทนเสียงแจ้งเตือน ลม ฝน นกร้อง หรือแม้แต่ความเงียบ จะค่อยๆ ปลอบประสาทให้สงบ พร้อมเข้าสู่การหลับลึก อย่าฝืนตื่นเช้า ถ้าคุณยังไม่เข้านอนเร็วพอ เพราะการฝืนคือการสะสมความเหนื่อย และทำลายตัวเองอย่างเงียบๆ เพราะการนอนไม่ใช่การพักเฉยๆ แต่มันคือเยียวยาที่ลึกที่สุดที่คุณให้ตัวเองได้ทุกคืน คุณค่าของการนอนให้พอมากกว่าที่คุณคิด บางคนใช้ทั้งชีวิตตามหาสูตรลับสุขภาพ แต่ลืมไปว่าสิ่งที่ดีที่สุดอาจอยู่ในคืนที่นอนพอเท่านั้นเอง คนที่นอนพอจะตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟหรือกระทิงแดง สมองปลอดโปร่ง คิดอะไรก็ลื่นไหล มีพลังใจพร้อมรับมือกับปัญหาแบบไม่ฟุ้งซ่าน อารมณ์มั่นคงขึ้น เสียงในหัวสงบลง และความสัมพันธ์กับคนรอบตัวก็ดีขึ้นโดยอัตโนมัติ ร่างกายซ่อมตัวเองได้ ระบบภูมิคุ้มกันทำงานเต็มที่ ระบบเผาผลาญกลับมาเป็นปกติ แม้ไม่ออกกำลังกายหนัก น้ำหนักก็ไม่พุ่งง่าย อายุยืนขึ้น ไม่ใช่เพราะกินยา แต่เพราะคุณให้โอกาสร่างกายได้ฟื้นทุกคืนที่หลับสนิท การนอนไม่ใช่เวลาที่เสียเปล่า แต่มันคือการลงทุนที่ดีที่สุด เพื่อคุณในทุกวัย คืนนี้เข้านอนเร็วสักหน่อย คุณจะรู้เลยว่า สุขภาพดีไม่ได้อยู่ไกลเลย เรานอน1 ใน 3ของชีวิต ไม่ใช่เพื่อเสียเวลา แต่นั่นคือช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังรักษาชีวิตของเรา เพราะคุณภาพของการใช้ชีวิตในตอนตื่น มันผูกติดกับคุณภาพของการหลับในตอนกลางคืน อย่าเอาวัยชราที่ควรสงบและแข็งแรง มาแลกกับความเร่งรีบในวันนี้ ที่จริงๆ แล้วอาจไม่ได้เร่งด่วนอะไรขนาดนั้น อย่าเอาลมหายใจมาแลกกับการเลื่อนหน้าจอจนดึกดื่น เพียงเพราะไม่รู้จะทำอะไร หรือไม่กล้าเผชิญความเงียบในหัวใจ เพราะสุดท้ายไม่มีใครย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ แต่คุณสามารถเริ่มเปลี่ยนคืนนี้ได้ทันที